สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับคุณเกสครับ
โห
พี่
ค่ะ
นางแบบนางแบบมาก
นางแบบมาก
แซ่บมากเลยครับผม
ว้าว
ขอเชิญคุณพี่ธัญญายืนข้างน้องทันที
ไม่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 ค่ะ ขอนั่งห่างๆค่ะหุ่นดีมาก
ขอบคุณค่ะ
คนนี้แหละครับที่
สุด
พี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะในวงการเนี่ยเขาเรียกเธอว่านาโอมิแคมเบลของประเทศไทย
ครับ
ๆหน้าเก๋มากอ่ะ
จริง
ตื่นเต้นไหมกับชื่อนี้
ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าคืออยู่แล้วตอนแรกเกรซไม่ได้คิดว่าเกรซหน้าตาเหมือนนาโอมิ
ครับ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็พอ
อืม
มีกระแสเข้ามาเกรซก็ยังไม่เชื่อว่าเฮ้ยเราเหมือนจริงหรือเปล่าแต่
อือหือ
นี่
พอเขาเริ่มเอาหน้าเราไปเปรียบเทียบ
ครับผม
กับรูปคุณแม่นาโอมิแล้วโอเคค่ะมีความคล้าย
อืม เออคล้ายจริงๆอ่ะต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะที่ได้แชมป์นะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณเกสครับผม
ขอบคุณนะคะ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เราได้แบบโหก้าวมาถึงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ โหมันเกินคำว่าฝันหรือเกินหลายๆคำมากๆสำหรับเกรซเพราะว่าเกรซไม่เคยทำงานในวงการมาก่อน
อือหือ ค่ะ
ครับผม
เราเกรซไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
อือหือ
อ่า
ซึ่งตอนแรกที่เข้ามาเกรซก็เลย คิดว่าโอเคเราทำให้เต็มที่แล้วทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสที่เรายังได้อยู่ในรายการเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
อือหือ ค่ะ
ครับ
จนวันหนึ่งเราได้เข้ามาเลือกเข้ามาอยู่ใน Final Four
ครับ
ซึ่งเกรซคิดว่า เรามันสุดๆแล้ว
อ่าฮะ
ถึงที่สุดแล้วใช่ไหมและคิดว่าจะ
ที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ไปต่อจนถึงจุดผู้ชนะเลยไหมณตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเราจะ อาจจะเป็นคนชนะแต่เราคิดว่าเราต้องชนะ
อืม
โอ้ย
เราต้องชนะนี่ไง
เพราะว่ามาถึง4คนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเราโอเคเราอาจจะไม่ได้หวังเยอะขนาดนั้นแต่
อือหือ
อืม
พอเราไฟท์มาเรื่อยๆแล้วเราถึง4คนสุดท้ายแล้วมันไม่หวังไม่ได้ละเพราะเรามาไกลมาก
จริง
อืม
ใช่
เพราะ
เนาะ
ไหมคะ
ว่าเกสเขาบอกว่าตอนหลังจากประกวดเสร็จนะครับก็คือเขาพูดกับสื่อว่าเขาเนี่ยเริ่มมาจากศูนย์เลยเพราะปกติเกสไม่เคยผ่านเวทีประกวดอะไรมาก่อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็คืออันนี้แรก
อันนี้อันแรก The Face เป็นรายการแรกของเกสที่พาให้เกรซเข้ามาถึง
โอ้โห ครับ
ค่ะ
วงการบันเทิง
แล้ววันแรกที่เราไปสมัครเนี่ยเราคิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้
อืม
ไม่ได้คิดค่ะว่าจะมาไกลถึงรอบนี้
ค่ะ
แต่คือ เป็นอะไรที่ตลกมากเพราะว่าตอนที่เกรซไปสมัครเนี่ย คือเกรซไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเยอะเลย
อือฮึ
อืม
คิดแค่ว่าโอเคเขาเปิดรับสมัครแล้วเราควรจะลองเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียถูกไหมคะ
อือฮึ
ใช
อืม
่
ควรที่จะไปลอง เกรซก็เลยไปแต่ว่าด้วยความที่ว่า เราไปเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเลือกเราแต่เราคิดว่าทำไงก็ได้ให้เขาเห็นเราก่อนเลือกไม่เลือกไม่เป็นไร
อืม
เออ
ครับ
ขอให้ได้ลองขอให้ได้ใช้
อือฮึ
ก็ลอง
ขอให้ได้
โอกาสนี้ก่อน
ก่อน
ลองใช่
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
mentor ของเราคือมาชาเริ่มที่มาชาเขาเห็นอะไรแต่เขาบอกไหมว่าพี่เห็นอะไรตัวเกรซถึงเลือกมาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ พี่ชาเคยบอกว่า ตอนที่เขาเห็นเกรซครั้งแรกเนี่ย เขามองตาเกรซ
ครับ
แล้วก็คือตอนแรกที่เราถ่ายรูปหน้าสดใช่ไหมคะเราก็จะ โพสถ่ายรูปแล้วก็จะมี พี่ mentor ที่เรียงกันอยู่3 คนเขาก็
อืม
อืม
จะมองเราเราก็จะเห็นเขาแล้วเขาก็จะสัมภาษณ์เราเล็กน้อย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พี่ชาเป็นคนเดียวที่มองตาเกรซนานที่สุด
ครับผม
อืม
แล้วเกรซก็
อือฮึ
สบตากลับไปหาพี่ชาแล้วมีความรู้สึกเรา connect กัน
อืม
ด้วยตอนนั้นเราไม่ได้พูดไม่เคยเจอมากันมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็เลย นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พี่ชาเขา connect กับเกรซและอาจจะเห็นอะไรในตัวเกรซ
ค่ะ
นี่แหละฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วกับกระแสที่ว่าลูกเป็ดขี้เหร่
ค่ะ
มันทำให้เราท้อไหม
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะใช่ค่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมเกรซถึงไม่ประกวดที่ไหนมาก่อนเป็นเพราะเมื่อก่อนตอนเด็กๆเกรซโดนล้อมาเยอะมาก
อือฮึ โดนล้ออะไรบ้าง
โดนล้อ
เรื่องสีผิว
อะคะ
โอ้
เป็นประเด็นที่แบบ
พี่ก็
แล้วไม่ผมอยากรู้นะในมุมเนี้ยคือสมมุติพอเราท้อปุ๊บเงี้ยครับแล้วเรากลับมาแบบให้กำลังใจตัวเองยังไงให้มันแบบมีแรงสู้
อ้าวเพราะว่าสีผิวเราเปลี่ยนเหมือนกับพี่ก็โดนล้อประจำสีผิวเราเปลี่ยนไม่ได้แต่ทำยังไงให้เปลี่ยนให้วิกฤตให้เป็นโอกาสของเราได้
ใช่ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยตั้งแต่เกรซอยู่เตรียมอนุบาลอะไรก็ได้ โดนล้อมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนนั้นยันจบมัธยม
ครับ
อืม
ค่ะ อือฮึ
แต่คนที่ช่วยให้เกรซแบบ ดึงความคิดที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อให้เราเหมือนใครหรือเพราะใครบอกให้เราเปลี่ยนนี่ก็คือคุณแม่
อืม
อ
ครับอ๋อคุณแม่เพราะกำลังใจดีนี่เอง
ื ม แม่สุดยอด
ใช่
นี่คุณแม่
มากครับ
คุณแม่บอกว่ายังไงบ้างคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่จะเข้าห้องฝ่ายปกครองบ่อยมากเกือบทุกวันเพราะว่า
อือฮึ
ทำไมอ่ะ
อย่างเช่นทำผมให้เกรซไปสวยมากๆก่อนไปโรงเรียน
ครับ
อือฮึ
แม่มารับที่โรงเรียนอีกทีคือ ผมหลุดบ้าง
อืม
ฟันหักบ้าง
เฮ้ย
อืมฟัน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
หักเลย
แบบ โดนเยอะมากค่ะ
มันโดนแกล้งเหรอ
อันนั้นอยู่อนุบาลใช่ คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือทำเป็นวิชาศิลปะ
ครับ
แล้วก็เกรซก็โดนเพื่อนแกล้ง
อืม
ก็เรียกให้เราเอ้ยมาเล่นกันสิอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราไม่มีเพื่อน แล้วก็เราก็ไปเฮ้ยเพื่อนเรียกเราตื่นเต้น
มีเพื่อนแล้วเออ
เออเออเออ
แต่ไปถึงปุ๊บเราก็ยิ้มปั๊บเขาก็ปาดินน้ำมันใส่ปากเราอย่างเงี้ย
โอ
จริ
้
แล้วก็
งดิ
หัวเราะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ยวิ่งออกไปข้างนอกคือโดนอะไรอย่างงี้มาเยอะมากประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
จริง
มาตลอดแต่คุณแม่ก็จะแบบว่า
อืม
ต้องขอบคุณแม่จริงๆเพราะว่าเขาไม่เคยบอกเลยว่า ต้องขาว
ครับ
อืม
ไม่เคยพูดเลย ไม่เคยบอกว่าไปขัดผิวให้ขาว
อืม
บอกว่าไปขัดผิวให้เนียน
อืม
และสิ่งที่คุณแม่ทำก็คือให้เกรซดูวิดีโอของบิยองเซ่และเจนนิเฟอร์โลเปซ
นี
นี่
ตั้งแต่เด็กๆ
่
เป็นเรื่องที่ดี
เลยถามว่าทำไมเกรซถึงมีอารมณ์ที่บางทีมันอะไรอย่างนี้
เข้าใจละเข้าใจละ
ก็นี่แหละค่ะ <laughs> คุณแม่
เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วนะครับคือเราอาจจะเกิดมาในรูปแบบที่แตกต่างคนอื่นแต่สำหรับคนที่มองเห็นโอกาสและรู้สึกความมั่นใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยในที่สุดคนที่หัวเราะดังที่สุดก็คือเกรซนะตอนนี้
ใช่แล้วก็ได้กำลังใจดีจากคุณแม่ยังไม่พอนะฮะยังมีกำลังใจจากน้องๆสองคนด้วยเป็นน้องชายที่เท่และหล่อมากๆจริงๆอันนี้
ค่ะ ค่ะ มีความสามารถพิเศษเยอะด้วยนะ
มีความสามารถพิเศษเลยนะครับขอต้อนรับน้องชายคุณเกสสองคนเลยครับผม
เกรซคนไหนไนท์นะคนไหนไนท์
ตั้งแต่เราจำความได้ก็เห็นเธออยู่เคียงข้างเรา เรายังจดจำทุกความรักที่เธอมอบให้พวกเรา จดจำจนถึงวันนี้ก็เพราะเป็นเธอคนนี้พวกเราจึงอยากบอกให้รู้และเป็นกำลังใจ ว่าใจเธอไม่เคยท้อพวกเราทุกคนรู้ดี เธอทำทุกอย่างอย่างมั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นดีที่สุด พวกเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอคนดีคนนี้จะรอคอยวันที่ดีไปพร้อมกับเธอแม้เธอจะเหนื่อยล้า มันก็เพียงกาย แต่พลังข้างในเธอนั้นยังเต็มเปี่ยมเปรียบเธอดังก้อนหินที่พร้อมจะเจียจะเป็นเพชรจะเป็นพลอยจะเป็นนิลเธอก็ยังคืออัญมณีงา
อาร์มร้องเพลง
ม
อาร์มร้องเพลง
แซ่บจริงๆเชิญทั้งสองท่านเลยครับ
น้องอาร์ตและน้องไนท์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน่ารักจัง
สวัสดีครับ
น้องอาร์ตน้องไนท์นะครับ
เลยอ่ะ
มาเชิญเลยครับนั่งขนาบพี่สาวเลยนะฮะ
ว้าว เชิญค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแซ่บจริงๆอ่ะ
โอ้ คนไหนไนท์คนไหนอาร์ต
แจ็คแนะนำครับ
คนไหนครับคนไหนแนะนำมานะครับผม
คะ คนไหนไนท์คนไหนอาร์ต
ครับผมอาร์ตครับ
น้องอาร์ต
น้องอาร์ตเนี่ยอายุ18ปี
นั่ง
ครับผม
อ๋อเรียนวิชาวุฒิเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนพี่ชายพี่ทั้งคู่เลยความสามารถดูหุ่นนี้ฮะรักบี้บาสเกตบอลว่ายน้ำร้องเพลงได้ในอายุ21
ครับ
ใช่ครับ
นักศึกษาที่
สแตมฟอร์ดครับผม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดครับ
หลักสูตรคือ2ภาษาเลย
สองภาษาซึ่งต้องบอกก่อนว่าเพลงเมื่อกี้ที่จบไปเนี่ยก็คือเป็นคุณพ่อแต่งใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ใช่
โอ้
ใช่
ค่ะ
น่ารัก
ครับผม
ใช่
จังเลยอ่ะจริงเหรอคะคุณ
<laughs> น่ารักมาก
ใช่ครับ
พ่อแต่งให้พี่สาว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อก็ร้องในอินสตาแกรมด้วยนะพี่
ใช่ค่ะ
ได้ดูอยู่นะฮะน่ารักมากๆ
น่ารักมากมี MV ใน YouTube ด้วยอ่ะ
ใช่แล้วเห็นว่ามี MV ใน YouTube ด้วย
ใช่ค่ะ MV เนี่ยจะเป็นของน้องสองคนคือคุณพ่อเนี่ยเขาแต่งให้แล้วเขาอยากจะเหมือนกับว่าให้
ครับ
ให้เรารู้ว่าคนในบ้านเนี่ยเป็นกำลังใจให้ก็เลย พ่อแต่งแล้วให้น้องสองคนช่วยร้อง
น่ารักอ่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างซึ่งตอนนี้พี่สาวดังทั้งประเทศแต่น้องชายเนี่ยตามมาติดๆเลย
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
<laughs>
อ๋อดีใจครับแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ เราจะดังไปพร้อมกับพี่อย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้
อืม
เออ
มีอะไร
ค่ะนี่ตาเขาเหมือนกันหมดเลยนะสามคนน่ะ
ใช่
หล่อนะหล่อคม
ใช่
ตาเหมือนกันหมด
นะ
ห่วงไหม
เลยอ่ะ
ห่วงค่ะ
อุ้ยอุ้ยดูหน้าดิ
พูดเลย
พี่สาวห่วงน้องชายแล้วน้องชายห่วงพี่สาวไหมคะ
อ๋อห่วงครับ
ห่วงครับผมต้องห่วง
ไม่
ห่วงกันละ
อยู่แล้ว
อยากถามไนท์กับอาร์ตว่าอยากทำพวกอะไรครับอยากเป็นอะไรครับ
กัน
อ๋อผม ตอนนี้อยากเป็นนักร้องครับ
อยากเป็นนักร้องเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ได้หน้าได้อ่ะ
เล่นอะไรเป็นบ้างครับผมหรือว่าร้องอย่างเดียว
อ๋อ ผม เล่นกีตาร์เป็นครับแต่ว่า
กีตาร์
ก็เล่นเป็นนะครับ
เล่นเป็นใช่ไหมครับ
<laughs> แล้วก็ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงเพราะด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปฝากคนหนึ่งเดี๋ยวไปฝากคุณ
ใครฝาก
ใครครับ
มดดำคุณมดดำ
โอ้ ให้น้องมีอนาคตเถอะ
เดี๋ยวพี่พาไปได้กางเกงฟรีด้วยเอาไหม
ก็ไอ้บ้า แล้วไหนล่ะครับคิดว่าอนาคตนี่มองตัวเองไว้ทางไหนบันเทิงไหม
ก็ไม่ครับอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมากกว่าครับผม
มีธุรกิจอะไรที่เราฝันไว้ไหมคะ
เปิด เปิดบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้
อ๋อ
เปิดกับน้องชายครับ
ร้านร้านตัว
ก็แสดงว่า
ชอบอะไร
เอง
ครอบครัวนี้ตอนนี้มี
ที่
ชัดเจนชัดเจน
2คนแล้วที่อยู่วงการบันเทิงที่เล็งและต้องบันเทิงแน่ส่วนคุณจะเป็นธุรกิจ
ใช่ครับ
ครับ
เข้าสู่น้องเกรซนิดหนึ่ง
ผม
ครับ
พี่อยากจะรู้ว่าทำไมผู้ชนะของรายการเนี้ย สุดท้ายแล้วจะต้องคบฝรั่ง
Oh
ทำไม why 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 why
why because
นี่ ทำไม
<laughs> อาจจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆซึ่งคือเกรซเนี่ยโอเคก็เปิดเผยเลยก็ได้ <laughs> เกรซคบกับ
No
no
เอาดิ
โอเคโอเค <laughs> คบกับเขาชื่อมิโกะนะคะ
มิโกะเหรอคะ
มาประมาณ2 ปีแล้วก็ซึ่งก่อนหน้าที่เกรซจะมา
อ๋อ อ๋
ครับผม
ประกวด
อ
ทีนี้ พอเราเข้ามาประกวดแล้วเราก็ดันได้ตำแหน่งก็เลยมานั่งดูมีคนแชร์ก็โอเคมีแฟนเป็นฝรั่งกันหมดเลยจริงๆ3คนซึ่ง
ค่ะ อืม
เออ
มันเป็นเรื่องบังเอิญเกรซไม่ได้ตั้งใจว่าเอาเราต้องคบมานะเพื่อที่เป็นเคล็ดเพื่อให้เราเป็น the face อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่นี่คือคบมานานแล้วก่อนหน้า นี้ใช่ไหม
อืม
ใช่
เดี๋ยวคุยในไลฟ์เดี๋ยวคุยในไลฟ์ต่อ
โอเค
ค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องความรักนะคะแล้วก็คุยกับน้องๆกันต่อในไลฟ์นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
นี่
เขาอยากจะรู้ว่าสองคนนี้มีแฟนหรือยังแต่ยังไม่ตอบนะ
เออเออเออ
ยัง
ยังไม่บอกยังไม่บอก
เดี๋ยว เราไปตอบต่อในช่วงไลฟ์กันแล้วกันนะส่วนตอนนี้ขอบคุณมากเลยนะเกรซไนท์แล้วก็อาร์ตใช่ไหมขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันช่วงไลฟ์ครับ
ค่ะ
ครับเจอในช่วงไลฟ์ครับผม
ขอบคุณครับ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด